สวัสดีครับ นี่คือรายการ AICADEMY Talk ที่ผมตั้งใจจะพูดคุยกับพวกเราผ่านคลิปวิดีโอสั้นๆ ประมาณ 3-5 นาทีทุกอาทิตย์ ตลอดปี 2564 คลิปต่อไปนี้เป็นหัวข้ออาวุธความคิดพิชิตความสำเร็จ ซึ่งมี 55 ข้อ โดยผมจะพูด 3 ข้อในแต่ละคลิป อาทิตย์ที่ผ่านไปผมได้พูดข้อที่ 37 ถึงข้อที่ 39 อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 34 ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2564 ผมจะพูดข้อที่ 40 ถึงข้อที่ 42 อาวุธความคิดพิชิตความสำเร็จ ข้อที่ 40 ต้องมุ่งมั่นพัฒนาตนเองเพื่อประสบความสำเร็จ ท่านที่รักครับ ทุกช่วงเวลาที่หมุนไปในชีวิต ถ้าเราไม่เติบโตขึ้น ก็เท่ากับกำลังเสื่อมถอยลง ชีวิตจึงต้องก้าวหน้าและเติบโตขึ้นเสมอ แต่ไม่ใช่การเติบโตตามยถากรรม เราต้องเติบโตอย่างตั้งใจ เพราะชีวิตออกแบบได้ เราต้องออกแบบอนาคตของตนเอง เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ การพัฒนาตนเองเปรียบเหมือนสปริงบอร์ด ให้เรากระโดดไปสู่ความเป็นเลิศ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง รับประกันความมั่นใจว่าความสำเร็จของเราไม่มีขีดจำกัด ระดับความสำเร็จของเราในทุกด้านของชีวิต ย่อมคู่ขนานไปกับระดับการพัฒนาตนเอง เราต้องการความสำเร็จระดับสูงเพียงใด ก็ต้องพัฒนาตนเองไปสู่ระดับนั้นเสียก่อน เพราะยากมากที่ระดับความสำเร็จจะล้ำหน้าระดับการพัฒนาตนเองของเรา การพัฒนาตนเองเป็นการร่นเวลาสู่ความสำเร็จ เรายิ่งดีขึ้น ระยะเวลาบรรลุเป้าหมายก็ยิ่งสั้นลง การพัฒนาตนเองจึงเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้แก่ตัวเอง ภาษาอังกฤษใช้คำพูดว่า The truest and noblest gift for yourself is personal development ข้อที่ 41 จงหมั่นศึกษาและพัฒนาทักษะของเราอยู่เสมอ ในโลกที่หมุนเร็ว ด้วยการเปลี่ยนแปลงและแข่งขัน อนาคตเป็นของคนที่เรียนรู้ เพิ่มทักษะ และนำไปใช้อย่างสร้างสรรค์ คนที่ประสบความสำเร็จ ล้วนทุ่มเทพัฒนาทักษะ ในการทำงาน และใช้ทักษะนั้นพิชิตเป้าหมาย เพราะหากปราศจากการลับคมอาวุธ การต่อสู้ในสนามรบก็ไม่มีโอกาสชนะ ยิ่งเราให้ความสำคัญ กับการเพิ่มทักษะ ก็ยิ่งเพิ่มขีดความสามารถของเรา การพัฒนาทักษะ จึงมีความสำคัญเป็นอันดับแรก การเติบโตเกิดขึ้นได้เมื่อคนเราเผชิญปัญหา และพยายามต่อสู้ที่เอาชนะมัน การต่อสู้ ทำให้เกิดทักษะใหม่ๆ ความสามารถในระดับใหม่ และมุมมองใหม่ในชีวิต จงตั้งใจแน่วแน่ว่า วันนี้ เราต้องดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ เราต้องดีกว่าวันที่ผ่านมา และต่อจากนี้เราต้องดียิ่งขึ้นไปอีก พันธกิจของเราคือการพัฒนาทักษะ จงหมั่นศึกษาและพัฒนาทักษะของเราอยู่เสมอ ภาษาอังกฤษใช้คำพูดว่า Our mission is skill development. Continue to study and learn new skills. ข้อที่ 42 จงก้าวสู่ความพร้อม อย่างมืออาชีพ ความเป็นมืออาชีพ มีบทบาทสำคัญยิ่ง ไม่ว่าเราจะอยากเป็นเลิศในด้านใด มืออาชีพคือคนที่ประกอบไปด้วยความเชื่อ ความสามารถและความมั่นใจ มืออาชีพที่แท้จริงคือ คนที่ทำได้ดีในระดับสูงกว่าคนอื่นเสมอ เพราะความเป็นมืออาชีพหมายถึงคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ หัวใจของความเป็นมืออาชีพ อยู่ที่การจดจ่อกับงาน และทำสิ่งที่ต้องทำ โดยไม่ละความสนใจไปในเรื่องอื่น เพราะความเป็นมืออาชีพ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำงานอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราทำงานอย่างไร มืออาชีพทำงานอย่างมืออาชีพ และไม่ต้องรอให้ใครมารับรองว่าเราเป็นมืออาชีพ เพราะมือสมัครเล่น ได้แต่หวังว่าจะทำได้ดี แต่มืออาชีพมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ดี มือสมัครเล่นลองทำจนกว่าจะทำได้ถูกต้อง แต่มืออาชีพลงมือทำจริงจนไม่มีวันผิดพลาด เราต้องมุ่งมั่นเติบโตก้าวหน้าอย่างมืออาชีพ ถ้าอยู่เฉย รอช้าก็จะล้าหลังอยู่ริมทาง จงทำงานของเราให้เป็นงานชิ้นเอกทุกวัน นั่นแหละ ความพร้อมอย่างมืออาชีพ ภาษาอังกฤษใช้คำพูดว่า make each day your masterpiece. That is professionalism. ท่านที่รักครับ จากข้อที่ 40 ถึงข้อที่ 42 ของอาวุธความคิดพิชิตความสำเร็จ เราต้องหมั่นพัฒนาตนเอง ฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เพื่อก้าวไปสู่ความพร้อมอย่างมืออาชีพ คำถาม เราพร้อมไหมครับ แล้วพบกันอาทิตย์ที่ 35 วันที่ 29 สิงหาคม 2564 กดไลค์กดแชร์นะครับ